ธรรมะง่ายที่สุด ง่ายที่สุดในการที่เราจะเริ่มต้นในการใช้ชีวิต คือการฝึกสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะ วันหนึ่งคืนหนึ่งเราเริ่มต้นในการภาวนา ด้วยการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกแล้วทิ้งความคิดออกอันนี้ง่ายที่สุดเวลามันคิดน้อยใจอะไรขึ้นมาเฮ้ยอาจารย์สอนมาว่าให้ทิ้งแล้วมีสติอยู่กับลมหายใจ แล้วเราจะมีความสุขกับลมหายใจตรงหน้าเรากำลังกวาดบ้านอยู่เรารู้ว่ากำลังกวาดอยู่นะพุทโธพุทโธพุทโธไปก็ได้หรือมีสติในการกวาดไปก็ได้ไม่ให้ไปคิดอย่างอื่นพอเวลามันคิดปุ๊บทิ้งอารมณ์ความคิดนั้นทิ้ง เริ่มต้นฝึกอย่างเงี้ยฝึกทิ้งอารมณ์วันหนึ่งสิบนาทีสิบห้านาทีในการเริ่มต้นฝึกตัวเองถ้าเราไม่เริ่มต้นฝึกแบบนี้เลยนะเราจะทิ้งอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้เราจะทิ้งความเครียดทิ้งความโกรธความเศร้าความน้อยใจความน้อยเนื้อต่ำใจความท้อแท้ใจเราจะทิ้งไม่ได้เลยเพราะอะไรมันคิดตลอดเวลาดังนั้นตอนนี้เราต้องฝึกหยุดคิดให้ได้ก่อน ก่อนไปถึงอย่างอื่นที่มันลึกซึ้งกว่านี้ฝึกหยุดคิดให้เป็นด้วยการจำกัดความคิดมันมาให้เหลือแค่คำว่าพุทโธคำเดียวก็ได้มันยังคิดอยู่นี่แหละเพราะเราไม่สามารถหยุดความคิดได้ไงแต่จำกัดความคิดไว้พุทโธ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 พอเวลามันหลุดไปคิดทำไมวันนี้ต้องเป็นอย่างนั้นทำไมวันนี้เริ่มไหลแล้วเริ่มไหลทำไงรู้ตัวกลับมาอยู่ที่อะไรพุทโธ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 แล้วโฟกัสมาในใจเลยว่าเฮ้ยถ้าเราบีบความคิดตัวเองให้เหลือแต่พุทโธคำเดียวไม่ได้เดี๋ยวมึงจะเจอกระโถนตีกระบาล คิดไว้ในใจอย่างนี้เลยจ่อไว้ว่าเฮ้ยอาจารย์ขู่ไว้นะเราต้องพยายามขู่ตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยขู่ไว้ไม่งั้นเจอแน่เลยเราต้องพยายามระวังระมัดระวังโทษว่ามันมีโทษภัยนะถ้าเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้โทษที่เกิดขึ้นตรงหน้าแน่นอนคืออะไรเราจะเศร้าหมองในขณะนั้นเราจะทุกข์ใจเพราะอะไรเราทุกข์เพราะความคิดถ้าเราไม่คิดเราจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์นะเราทุกข์ทุกวันนี้เพราะเรามีความคิดอยู่ในหัวมันไหลมันหมุนอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเรียกว่าความทุกข์ความทุกข์มันเกิดจากภพภพคือการเกิดไงการเกิดนำไปสู่การเกิดชาติใหม่คือชาติดังนั้นเราจึงเกิดจึงตายเนี่ยตลอดชีวิตเราเนี่ยตลอดเวลาเกิดเรื่องนึงขึ้นมาก็ตายไปตายเสร็จปุ๊บเกิดมาอีกแล้วความคิดโกรธเกิดขึ้นมาความคิดโกรธตายไปไปเกิดความสุขเกิดขึ้นมาอีกแล้วมันเกิดดับอย่างนี้ตลอดเวลาดังนั้นเริ่มต้นฝึกจากการฝึกนั่งสมาธิเพราะการนั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นการสร้างกุศลในปัจจุบันได้ดีที่สุดดังนั้นการสร้างกุศลตัวใหญ่ตัวเนี้ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยพยายามฝึกไม่คิดไม่ไหลไปตามอารมณ์ไม่ไหลไปเรื่อยเปื่อยดังนั้นเราต้องมีสติรู้ตัวอยู่กับตรงเนี้ยปัจจุบันขณะเนี้ยให้ได้ดังนั้นเริ่มต้นในการฝึกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยวันละสิบนาทีสิบห้านาที ที่วิเวกหลีกเร้นอันสงบที่ดีที่สุดของเราคืออะไรห้องนอน ห้องนอนเลยเดินเข้าห้องนอนแล้วนั่งหลับตาไม่ต้องขาขวาขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาก็ได้ไม่จำเป็นนั่งเก้าอี้อย่างนี้ก็ภาวนาได้ นั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวนั่งหลับตารู้สึกมันเครียดขึ้นมาแล้วก็นั่งหลับตาหายใจเข้าพุทโธ พุทโธ แค่นี้เลยพอเวลามันเริ่มสงบความคิดไม่มีมันก็จะเบาลงพอเวลาสติสัมปชัญญะมันตั้งมั่นปัญญาจะเกิดทีเนี้ยมันจะหาทางออกทางแก้ได้เสมอแต่ถ้าเราเครียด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 ไปจะทำยังไงดีวะไม่กลับมาสงบอยู่กับปัจจุบันมันจะทำอะไรได้สุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้เครียดไปก็เสียเวลาเปล่ายิ่งจะซ้ำเติมตัวเองให้ทุกข์หนักหนาสาหัสกว่าเดิมดังนั้นวิธีการฝึกปฏิบัติเริ่มต้นให้ฝึกอย่างนี้ทุกวันซ้ำๆเป็นประจำดีที่สุดคือไปฟังอาจารย์ในไลฟ์สด ไปฟังอาจารย์ในไลฟ์สดอดทนการโดนด่าหน่อยไม่เป็นไรนะเออมันโดนด่าบ้างไม่ใช่ปัญหาเออโดนด่าเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ไม่ได้ด่าเราอาจารย์ด่าต่อกิเลสตัณหาด่าด่าต่อคำถามที่ถามเท่านั้นเองแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองซะแล้วมันจะเริ่มต้นใช้ชีวิตได้ดีขึ้นประมาณนี้เนาะ